คุณเคยสงสัยไหมว่าการวิ่งตอนเช้าและตอนเย็นแบบไหนดีกว่ากัน ถ้าให้เลือกคุณจะเลือกเวลาไหน มาเจาะลึกกันในวันนี้ว่า แต่ละช่วงเวลามีข้อดีข้อเสียยังไง และอันไหนที่เหมาะกับคุณที่สุด เริ่มจากการวิ่งตอนเช้ากันก่อน การวิ่งตอนเช้าเป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่เลือก เพราะว่ามันเริ่มต้นวันใหม่ได้ดีทำให้ร่างกายตื่นตัว และพร้อมสำหรับกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งวัน คุณจะรู้สึกสดชื่นหลังจากวิ่งเสร็จ และมีพลังมากขึ้น ทั้งยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานให้ดีขึ้นตั้งแต่ตอนเช้าทำให้คุณไม่รู้สึกหนักหน่วงในตอนที่ต้องทำงานในช่วงกลางวัน แต่ข้อเสียของการวิ่งตอนเช้าคือ บางคนอาจจะรู้สึกยังไม่พร้อม เพราะร่างกายยังไม่ค่อยได้เตรียมตัวจากการนอนหลับยาวๆ อาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ หรือรู้สึกเหนื่อยล้าเร็วขึ้น ถ้าคุณวิ่งทันทีหลังตื่นนอน มาที่การวิ่งตอนเย็นบ้าง การวิ่งตอนเย็นนั้นมีข้อดี ตรงที่ร่างกายได้ผ่านการใช้งานมาแล้วในตอนกลางวันทำให้กล้ามเนื้อมีการยืดหยุ่นมากขึ้น การวิ่งตอนเย็นจึงสามารถทำได้นานขึ้น และร่างกายจะไม่รู้สึกอ่อนล้าหรือเหนื่อยง่ายเหมือนตอนเช้า นอกจากนี้มันยังช่วยลดความเครียดที่สะสมมาทั้งวันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากการวิ่ง แต่การวิ่งตอนเย็นก็มีข้อเสียเหมือนกัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ใกล้กับการนอน การวิ่งในช่วงนี้อาจทำให้บางคนรู้สึกตื่นตัวเกินไป และนอนไม่หลับ หรือถ้าคุณวิ่งในที่ที่มีมลพิษมากๆ ก็อาจส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจได้ด้วย ตอนนี้คุณคงเห็นข้อดีข้อเสียของการวิ่งทั้งสองช่วงเวลาแล้วใช่ไหมครับ แล้วอะไรล่ะที่เหมาะกับคุณ จริงๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับลักษณะชีวิตของแต่ละคน ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบตื่นเช้า การวิ่งตอนเย็นอาจจะเหมาะกว่า เพราะคุณจะไม่รู้สึกเร่งรีบ แต่ถ้าคุณต้องการเริ่มวันใหม่ด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยม การวิ่งตอนเช้าก็เป็นทางเลือกที่ดี การเลือกวิ่งตอนเช้าหรือตอนเย็น มันไม่ได้มีคำตอบที่ตายตัว มันอยู่ที่ว่าเวลาไหนที่คุณรู้สึกสะดวกและสนุกกับการวิ่งมากที่สุด อย่าลืมนะครับ การวิ่งทุกเวลาไม่ว่าเช้าหรือเย็น ต่างก็มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ ถ้าคุณต้องการให้การวิ่งเป็นกิจวัตรที่ยั่งยืน ค่อยๆ ปรับเวลาให้เหมาะสมกับร่างกาย และตารางชีวิตของคุณเอง และคุณล่ะครับ คิดว่าการวิ่งช่วงไหนเหมาะกับตัวคุณมากที่สุด มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ